สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่เอ่น Official นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่ พิกัดอยู่ตลาดอาม่า พันสุขนะครับ ตำบล คลอง 7 นะครับนะครับอยู่ติดอยู่ติดถนนเส้น ธัญญะวังน้อยนะครับ อยู่ข้างๆหมู่บ้านพิสารนะครับ ผ่านมาครับ บ่ได้เบิ่งดอกแล้วก็จะไปเล่นงาน ส่งงานต่อนะครับก็เลย แวะถ่ายคลิปนะครับ บ่ซ้ำว่าบ่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังพออยู่นะครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วนะครับ กว้างนะครับ ครับฟังฟังตลาดครับ ฟังตลาดอาม่าพันสุขนะครับถนน ธัญญะวังน้อยนะครับ พอดีมาทำธุระนะครับอยู่ลำลูกกานะครับ เสร็จระบบเรียบร้อยครับ พร้อมจวดครับ แต่ว่าน่าเสียดายบ่ได้อยู่เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ คนของบ่ทันมานะครับ บัตรน่าสิสองร้อยนะครับ สาวแฝดนะครับ สาวบอมนะครับสาวบอม อยู่ใกล้ๆนะครับ ราชมงราชมงคลธัญญะนะครับ เสียงดังแล้วครับเสียงกล้องดังแล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าประตูครับ นะครับ หน้าประตูคนก็บ่ทันมีนะครับ สถานที่กว้างขวางปลอดโปร่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับราชมงคลธัญบุรีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านพิสารนะครับ ถ้าออกไปทางพี่ก็จะไปวังน้อยนะวังน้อยนะครับ ฟังทางหลังตลาดแล้วครับถนนธัญญะถนนธัญญะวังน้อยนะครับสะดวกสบาย นะครับ คุณครับรถบอสโจมาแล้วครับ บอสโจมาแล้วนะครับ พร้อมจวดแล้วครับพร้อมจวดแล้วครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ มากันกันมากันหลายๆครับผม คนมักนะครับอยู่ไสก็ต้องไปแวะนะครับบ่ได้เบิ่ง การแสดงกัน เบิ่งเวทีก็ยังดีนะครับ หันหน้าขึ้นไปทางตะวันออกนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเฉียงเหนือจักหน่อยนะครับ สวยงามครับสวยงาม ครับตอนนี้ก็เริ่มขายบัตรแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มขายตัวแล้วครับคนยังบ่ทันมี นะครับ เริ่มเปิดขายจำหน่ายตั๋วแล้วครับ ถนนนี่ก็สิทะลุข้างหลังเป็นคลองนะครับ เข้าไป เข้าไปเทคโนราชภัฏนะครับ อันนี้ก็สิออกไปทะลุ ถนนธัญญะวังน้อยนะครับ ถิ่นเก่าอยู่ครับย้ายออกจากนี้ ไปสามปีนะครับแต่ก่อนก็อยู่นี่แหละครับสี่ห้าปีนะครับ มาครับผู้ใดสิมาครับกำลังเริ่มนะครับกำลังสิเริ่มนะครับ ครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ